สวัสดีครับ ผมอ้วนอนันต์นะครับ เป็นโฟร์แมนของโครงการประจำโครงการไอลินนะครับ
สวัสดีครับผมอ้วนไอลินนะครับก็จะพาไปดูห้องน้ำภายนอกนะครับ ห้องน้ำภายนอกนะครับ เราจะใช้เป็นโทนสีเทากับสีดำนะครับ และมีสีขาวเป็นผนังนะครับ กระเบื้องของเราจะใช้ขนาดให้เข้ากับตัวห้องนะครับ ที่มีขนาดพอดีกันนะครับ ก็จะใช้อยู่กระเบื้องขนาด 30x 30 เซนนะครับ สำหรับโทนสีของเราจะทำให้ดูเข้ากันนะครับ เป็นบ้านสมัยใหม่นะครับ ต่อไปเราจะไปดูห้องน้ำในห้องนอนนะครับ ก็จะเป็นห้องน้ำ ขนาด 30x 30สำหรับห้องนี้จะเป็นโทนสีขาวกับสีดำนะครับ ตัวพื้นเราจะใช้สีดำนะครับ แล้วก็ผนังโซนอาบน้ำนะครับ จะเป็นสีดำนะครับ ที่เราเลือกใช้กระเบื้องขนาดเล็ก เพราะว่าจะทำให้ห้องดูกว้างขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องความแข็งแรงไม่ต้องกลัวนะครับ เราใช้ไม้เคาะ เหล็กทุกห้องนะครับ ต่อไปเราไปดู ห้องโถงนะครับ และห้องนอนนะครับ ตัวนี้จะเป็น กระเบื้องขนาด60x 60นะครับ เป็นกระเบื้องแกรนิโต้นะครับ เรื่องความร่อนนี่ไม่ต้องกลัวนะครับ ความแข็งแรงเราเคาะทุกห้องอยู่แล้วนะครับ ที่เราเลือกใช้กระเบื้องขนาด60x 60เพื่อที่ว่า จะดูเข้ากับตัวห้องที่กว้างขึ้นนะครับ ต่อไปเราไปดูตรง เฉลียงหน้าบ้านนะครับ เฉลียงหน้าบ้านเราใช้เป็นโทนสีดำนะครับ ขนาดกระเบื้อง60x 60นะครับ ดูเข้ากับตัวบ้านนะครับ ถ้ามองจากข้างนอกเข้ามาแล้วจะดูสวยงามมากเลยนะครับ ต่อไปเป็นโซนห้องครัวนะครับ ห้องครัวเราจะใช้กระเบื้องแกรนิโต้นะครับ สีขาวและสีดำนะครับ เป็นโทนบ้านสมัยใหม่นะครับ เป็นครัวในห้องนะครับ อยู่ในบ้านนะครับ ตรงพื้นด้านบนนะครับ เราจะใช้เป็นโทนสีดำนะครับ และ ผนัง ด้านข้างนะครับ เราจะใช้เป็นโทนสีขาวนะครับ ขนาดของผนังกระเบื้องนะครับ จะอยู่ที่ 25x 30นะครับ จะดูสวยงามสะอาดตาครับ
ความพิเศษของกระเบื้องของไอลินนะครับ ก็คือเราเลือกใช้ผลิตภัณฑ์นะครับ คือกระเบื้องนะครับใช้เกรด A ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซนห้องน้ำห้องครัว โซนพื้น เฉลียงหลังบ้านซักล้างหลังบ้านเนี่ยครับ เราใช้ เกรด A ทั้งหมดนะครับ ข้อดีของกระเบื้องเกรด A 1นะครับ สีไม่ด่างครับ สีสดใสนะครับ เป็นโทนเดียวกันทั้งหมดนะครับ ทั้งแผ่นนะครับ ต้องการลายไหนนะครับ จะเป็นลายที่ว่าออกมาเหมือนกันทุกแผ่นนะครับ2นะครับ เรื่อง คุณภาพของกระเบื้องนะครับ คุณภาพเกรด A เนี่ยกระเบื้องจะไม่บิดไม่งอไม่โก่งนะครับ 3นะครับกระเบื้องของเรานะครับจะใช้ขนาดที่เหมาะสม กับตัวบ้านขนาดของห้องนะครับ เช่นห้องนอนเรามันกว้างนะครับเราก็จะใช้กระเบื้องที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับส่วนห้องน้ำแคบเราก็จะเลือกใช้กระเบื้องที่มีขนาดเล็กนะครับเพื่อความสวยงามของแต่ละห้องนะครับ ส่วนโทนสีเราเลือกโทนสีที่เข้ากับตัวบ้านนะครับสำหรับลูกค้าที่มีความทันสมัยในยุคปัจจุบันนะครับ ข้อ4นะครับการทำงานของช่างนะครับก็จะง่ายนะครับในการที่เราเลือกใช้กระเบื้องเกรด A นะครับเนื่องจากช่างจะทำงานเนี่ยจะไม่มีโก่งมีบิดมีงอได้ฉากได้มุมนะครับออกมาสวยถูกใจลูกค้าครับผม ครับผมขอบคุณครับ